สวัสดีค่ะพ้อกันกับป้ารุณค่ะป้ารุณพาเพลินคือเก่าล่ะค่ะมื้อนี้ บรรยากาศดีดีพี่น้อง เมืองค่ะทีมลูกหลานยายทวดเฮา เต็มโฮมขามค่ะพี่น้อง คุณค่ะ เต็มโฮมขามอีหลีค่ะ นาริตาหน่อยก็มาค่ะเดี๋ยวป้ารุณจะพาไปเบิ่งเนาะค่ะ คุณค่ะ เต็มโฮมขามอีหลี อันรุ่นน้อยก็ยังมาเล่นนำรุ่นใหญ่ค่ะพวกเนี้ย นั่งหูหูค่ะ ป้าเจียวก็ กินข้าวปุ้น ยายทวดก็มานอนซ่อมหลานค่ะซ่อมหลานซ่อมเหลน คุณค่ะ <laughs> มื้อนี้ก็อยากแดดจักหน่อยอยู่ค่ะแต่ว่าก็อากาศก็ดีอยู่ลมดีอยู่ค่ะ นี่ค่ะ น้องดาวมีลูกค้ามาลูก เบิ่งน้องเด้อย้ำมาอันตอนเอาน้องเนี่ย ค่ะแซวแซวกันยุงสิล่ะพี่น้องเอ้ย วันนี้วันอาทิตย์สีแดง อันแม่กับลูกก็แดงแดง <laughs> มันค่ะ กำลังเล่นกำลังม่วน ทีมเด็กๆเข้ากับม่วนค่ะ
ระวังร้อยยิกดีดาว
<laughs>
บ่ได้ร้อยยิกค่ะน้องนิสัยดีเจ็บเจ็บ
พิซซ่า พิซซ่ากับไก่หมอ
เออ
นั่นน่ะนี่อัน
เอาเวียบมาสู่กินแหน่ติ
เฮ็ดบ่เป็น
เอา เฉพาะเงียบบ้าเจ้าบ่เอา
โอ้ยอันบักใหญ่ตอนนี้บักเจ้าบักใหญ่นึงอยู่
ว่าอันอยู่ทางในนั่น
ก็จังว่าอย่าว่าเอฟไปเว็บบ่ได้เฮ็ดบ่เป็น
ได้หัน
<laughs>
บ่เคยมี
บ่อนเฮาสิได้หัดไว้อยู่บ่
คันดังไฟขึ้นปิ้งนั่นแค่เนี่ย
บ่อนเฮาสิได้หัดไว้อยู่บ่ปะทะอยากได้ไว้ให้เด็กน้อย
หาเฮามีบ่
ตุ้ยไปหาทอดสิ้นนั่น
เออ
ตุ้ย หาทอดสิ้นโอ้ทอดไข่สนะ
ขอบคุณอย่ารุ่นเราค่าถ่ายคลิปอยู่เดี๋ยวอีกสักครู่อะไรคะ
พูดแล้วเจ้อ้วน เจ้อ้วน
ฮะ
เจ้อ้วนหันมาหน้าใหญ่กว่าหมู่
ใหญ่กว่าเนาะอยู่ไกลกว่าหมู่ไหม
ทอดไข่มาสู่หมูกินแน่ หมูอยากอันหยังนั่น ทอดไข่มาโลด ค่ะแต่ใส่ว่าเห็นเขากินหยังนี่แหละเขานอนหมด
เท่หวนเจ้าของ
เปียกไหมล่ะ เปียกก็ไม่เป็นไรลูกเปลี่ยนกางเกงใหม่มีกางเกงใหม่อยู่ อิหยังอาหารเนี่ยไปตำบ่ เห็นไหมน่ะ
อิหยังล่ะ
เอา
โอ้ยไม่งั้นตอบ
เบิ่งผู้เบิ่งกลางโทรศัพท์นะ คุณ <laughs>
นั่นบ่แนวกินน้ำแข็งอ่ะ
ไม่เอาใส่ปากเด้อ
กินแน่เพิ่นนั่งค่ำ
นั่งค่ำนะโดนๆก็จังค่อยไปร้อยบ่าย
โอ้ยหยัง
อยากให้ป้าแป๊บเปลี่ยนให้
เอาไปเป็นไหมา
โอ้ยเปลี่ยนกับบ่
<laughs> กวักมือเรียกเอาผู้นั้นเรียกเอาผู้นี้อยู่
เปียกขามันเปียกมันเกาขามันเสร็จออกปากเปียกก็เสร็จออก ไม่ให้มันเปลี่ยนจากหมองนี้
โอ้ว่าหันตื่นตา ตื่นตาบุญ
มันกระตื้นลูกจานบานเนี่ย
อย่า
เตือนเห็นยิ้ม
ไป ล่อหลานให้เพิ่นมีน้ำหูน้ำตาไหล บ่ได้ล่อเด้หาลางเที่ยก็หยอกกันดีดีนะ
อย่าหันมาเด้อ
ทำตาปิ๊งหน่อยเร็ว
จ้า
ตาปิ๊งหน่อยเร็ว
จับตาจริงๆนะ
นี่ ตาปิ๊งเนี่ยนะ
โอ้
เบิ่ง
น่ะ
เหลี่ยมตา หันมาทางนี้เหลี่ยมตา
ตาน้อยเขาละ
เบิ่งเบิ่งเจ้อ้วนนั่งเฝ้าอั่นขนมจีนล่ะบัด
บ่มีหม่องนั่งตลาด
เอาวางเลยก่อนรับตาจริงๆของจาน
บ่มีหม้องนั่ง โอ้
นี่จานวางเลยก่อน
เป็นเรื่อง
รับตาจริงๆ
ไงเด้อเพิ่นไงเด้อ
ลูกอย่าเว้ายากเด้อมันไงมาใส่หมู่นี่ลูก
ค่ะ
ต้องกินเลยบ่นี่เขา
ยังได้กินข้าวปุ้นกับไอ้เจ้อ้วน
โอ้
จะไปกินอยู่
ใส่ คุณป้าสู้สู้ตลกคุณป้าสู้สู้อีหมูน้อยตุ๊ตา
เบิ่งขาเพิ่นเด้อล่ะ
ขาเป็นขาหรอกขาบักไง
ว้า ว้าย
ขาสวย
ขาสวย
ขาสวยหมวยอึ๋ม
ขาสวยเหมยอึม
<laughs>
ขึ้นเวทีแต่งโตงามบ่ล่ะมันขึ้นหน้าเอ็นเอ็นเอ็นนี่บ่
นานี่แหละ
หน้าเอ็นเอ็นเอ็น
หน้าแบบนี้ล่ะ <laughs> หน้านิ่ง
ผู้ให้หลายผู้ให้หลวง
เขาไม่ได้ร้องหนูไม่ได้ร้องแต่ว่าหนูก็ไม่ยิ้ม <laughs>
ไปเด้อนั่งเด้อบัด
ไหนเอ่ยชุดใหม่ไหนเอ่ยสีชมพูหวานแหววเล
ไปเด้อนั่งเด้อสักก่อนไว้
ย
ไว้
คือเฮ็ดเป็นแท้เจียว
จบแล้วค่ะจบแล
อ๋อเห็ดเห็นอยู่เนาะ
เด้งห้น้าเด้งหลังเด้งหน้าเด้งหลัง
ว
มื่อน่ะเขาถ่ายคลิปอันคลิปสั้นๆนั่น ที่เรียกแฮกเต้นข้าวก็หันได้หันน่ะ มาเทื่อเขาจับกล้องขึ้นเต้นซ้ำนั่นพูดโอ้
หน้าขาวขลัน
เอาหน้าขาวขลัน
เอาเด้งเด้งเด้ง
พี่เคสขอเสียงหน่อยค่ะ ขอเสียงเพลงหน่อยค่ะ
เออเออเออ
เพลงนี้มันเป็นตะเต้น
เอาโดดที่ดงคือเก่าเลย
อะโดดดิดงโดดดงดิดง
บุ้ย
นั่นแหละ
ร่วมกันแล้วซาบูได้จ้ามาแรงมาสั่นนั่นว่า
<laughs>
เด้น้ำใส่เจ้าของเด้อลูก โตโต เอาเอมันซ่อนจนมาต่อยลงมาบอกแล้ว
เอา
เดี๋ยวป้าเจ้ารุ่นร้านเต้นเลย
ฟาดเลยฟาดเลย
สูว่าสั่น ส่วน
ไปเลยเจ้า
ไปซื้ออันบักหอยมาแรงซื้อ
เต้นเต้นเต้นเร็ว ชาดีดาดีดาดาชาดีดาดีดา
ตุ้ย ยายว่า
ชาดีดาดีดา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 
ยายว่าซื้อหอยแมงภู่ว่าซั่นหอยละวานั่น
ยายบอก ตลาด บอก
อ๋อบ่ให้พวกนี่ซื้อมากินบ่
ยามมีมุงมีงานให้บ้านพากันไปยืนเพื่อนพากัน
มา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 
ความเปรี้ยวล่ะ
ไปฟอนไปเฮินไปมวน
เจ้าโรงเรียนเหมือนกัน
เอาเต้นนี่ล่ะ
เฮ้ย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 
จักว่าอีหยังบ่เคยคุ้นเคยกับหมู่เคยเลย
เอาให้เต้นใส่บ่แม่นให้ตบเอาวัดศิลป์บ่นี่
มาอ้ายมาอ้ายอ้าย
ยังหวาน
อายอายหาน้องเนี่ยอายอาย
อ้ายมาเต้นน้ำน้องแหน่
เอ้าตีว่างแรงหมดเลย
แม่นบ่าย 3
เอ้า ไม่ซ้ำมาดิ
ก็ตื่นกับเที่ยงแล้วเนาะเฮาไปเอิ้นหมู่11 โมง
<laughs> ป้าเจ้าตื่นเที่ยงตกใจบ่าย 3
นี่แหละเป็นประวัติศาสตร์ตื่นสวย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ตัวว่า4 โมง
ยอมีหัวโต
แย่ท่อไปยังจมที่ท่อมายังเหรอวะกำลังสิรับเออยังเศร้าๆอยู่เหรอวะ
ยังเศร้าอยู่ติ
อ่ะเต้นเร็ว โยโยโย
เมื่อนตาก็บ่เห็น
โยโย เฮ้ย
4 โมงเช้า
โย โน
โดดีดง
ดาดีดาดีดาโย
ปวด
โยโย
ว้า ยถึงใจเลย
เป็นคัก
อ่ะยักไหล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 
เอา
เห็นแล้วอยากอายความเด้ออยู่นี่ล่ะ
ปวด
โอ้นี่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 เลยตัว
อ่ะยักไหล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 
นี่น่ะนี่น่ะ
ไปจะนั่งเมื่อก่อน
ออกไปจ้ะ
จะมาคงเลี้ยงมาดิ
ออกไปจ้า
บ่าย 3แล้ว
ตีนน่ะนะเจ้าคือเตะดีเถอะนะ
เสียไหมหล่น
แยมมี่แยมมี่ แยมมี่ ไปไกลๆเลย
ไปเลยตัว
ถ้าจะโตหนาวโอ้ห่อนมาสั่นห่อนอยู่จ้า
ห่วย
ห่อนได้บ่เนี่ย
อัน บ่คันอยู่นี่มันล่มดีซื้อได้เจ้านี่
เออ หนูดาลูกค้ามากวะ
หลายแต่อย่างนั้น
โอ้ย จักปีบจังห่อเนาะ
เฮ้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 
เจ้านางงามมาละเจ้า
งามอยู่
โยโย่ อ่ะโดดีดง
โดดีดง
เฮ้
โดดีดง
โดดีดงเฮ้
เฮ้ย รถอะไรมาอีกแล้ว มีแต่ของศิริรัตน์บทสีคนเดียว
ได้ยินแต่เสียงบ่ฮู้จัก
นี่แหละค่ะพี่น้อง ลูกหลานจุ่มกันแซวแซวอยู่ เอา
ไม่กันไม่จับหนังเขาจับ
ซื้ออย่าง
คือมันสิดีแล้ว
ผลสุดท้ายแล้วป้าเจ้าก็หลงหลานบ่จักเข็ดเป็นดาวบ่จักดาวเป็นเข็ด ค่ะ ผู้น้อยๆกับปูสาดนั่งล่ะค่ะ ผู้ใหญ่ก็กำลังเบิ่งชุดนอนกันค่ะ
คนสวยกินนม
อันบ่มีบ่มีอยู่ เพิ่นหิวนมหันหน้าหันหลังบ่มีบ่มีนะ ธรรมศาสตร์เพิ่นหิวนม
ลายบัวค่ะลายบัวขอดูขนาดเสื้อกับกางเกงหน่อยค่ะ
เอา
S M L ใส่ได้ค่ะ ก็ของซื้อใส่ XL กับเป็นอย่าง
นี่ค่ะ
S M ค่ะเนาะ
สบายก็สงสัยจะเป็นตุ้ยค่ะตรงเนี้ย นอนเล่นจังซี่ล่ะค่ะกลางเว้นมากก็เลย ออกมาเล่นน้ำกันเนาะค่ะ
เข้าใจแล้วเลย โอ้มันเป็นแบบนี้
แม่นหยังน่ะหนูเครียด หนูสิได้ขายมื้อแลงนะ ค่ะเพิ่นได้น้องเครียดเพิ่นก็ได้ชุดนอนมาค่ะชุดนอนมาใหม่ เพราะว่าอันน้องเครียดเองก็สั่งชุดนอนมาไว้ขายคือกันน่ะค่ะแล้วก็ ของน้องดาวแล้วก็ของน้องรักก็ยังเหลืออยู่เด้อค่ะยังเหลืออย่างละบ่หลายชุดแม่นบ่รัก ก็เอาร่วมกันขายไล่ขายนำกันโลด คุณจ้ะ มาอีกแล้วสุรีรัตน์
ของมาส่งมา
สุรีรัตน์
ที่ลาด
เอ้า <laughs> คุณสุรีรัตน์สงสัยจะเป็นของหนู
นี่ค่ะ